ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติก และเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องรับรองป่าสักชลสิทธิ์ ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นายสุภกิน แวงชิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม มอบแก่ดอกเตอร์ชัยพร พันน้อย ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นตัวแทนผู้รับมอบทุนการศึกษาในมูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อนำไปมอบให้กับเด็กออทิสติก และเด็กพิการทุกประเภท ที่มีฐานะยากจน และขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ทุน รวมทั้งสิ้น ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ในการนี้ ดอกเตอร์ชัยพร พันน้อย ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี ได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่หัวหน้าหน่วยบริการทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ หัวหน้าศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล หัวหน้าห้องเรียนประจำศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี เพื่อนำไปมอบให้กับเด็กพิการที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ปกครองได้นำไปพัฒนาบุตรหลานผู้พิการให้ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพและการศึกษาที่ตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล
จำกันได้ไหมจำกันได้ไหมครับ อ้วนอ้วนขึ้นไหมเนี่ยอ้วนขึ้นไหมเนี่ย อ้วนขึ้นไหมเนี่ยเออ วันนี้ก็ มอบทุนคุณพุ่มเนาะเดี๋ยวเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งรับมอบจากท่านผู้ว่ามานะครับ
ทุนการศึกษาที่ได้รับเนี่ย
จ้ะ
อาจจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างคะ
ไปซื้อแพมเพิร์สซื้อนม
อืม
ซื้อไอ้อย่าง
สำคัญเลยนะเนี่ยแล้วก็
จ้ะ
ในเรื่องของไปหาหมอไหม
ไปเนี่ย
อืม
ปีใหม่เนี้ยเดือนเนี้ยสี่เดือน เดือนธันวาเนี่ย
อืม
ก็ไปเอายาอีก
อืมแล้วแล้วแล้วคิดว่าเงินเงินอ่าทุนการศึกษาเนี่ยช่วยได้เยอะมากไหม
ก็ช่วยได้มากพอสมควรนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ ทุนไปได้เยอะ
ค่ะ
จ้ะ
อยากจะให้ มีแบบนี้อีกไหม
มีไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แม่ของเด็กหญิงปริญญาสอนเชนขอขอบคุณ มูลนิธิคุณพุ่มนะคะ ที่มอบทุนการศึกษาให้กับน้องค่ะ คุณแม่จะใช้ให้เป็นประโยชน์ที่ที่สุดขอขอบคุณมากๆค่ะ
ขอขอบคุณ คุณคุณพุ่มมูลนิธิที่ให้ทุนการศึกษา ทุนอันนี้ขอให้อยู่ไปนานๆ
คุณยายรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ว่ามาให้ลูกหลานนะคะ ให้เจริญเจริญนะคะ
คุณแม่จะนำทุนการศึกษาเนี่ยครับไปพัฒนาการน้องยังไงบ้างครับ
ค่ะขอบในเบื้องต้นแม่ก็ต้องขอบคุณนะคะข้าพเจ้าตัวแทนผู้ปกครองเด็กพิการจังหวัดลพบุรี มีความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาวรรณวดีค่ะ เป็นอย่างยิ่งที่ทรงเห็นความต้องการความจำเป็นพิเศษ ทางการศึกษาและการดำรงชีวิตของผู้พิการ ให้ได้รับพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ให้เทียบเท่าเด็กปกติทั่วๆไปค่ะ แม่ก็ต้องขอบคุณตรงนี้ค่ะที่ได้รับทุนค่ะ